ครับวันนี้รีวิวนะครับมาแบ่งปันเรื่องของ รถกระบะนะครับ Isuzu ดีแม็ก อาการช่างว่าเครื่องหลวมนะครับ แต่ยังไม่พร้อมที่จะทำเครื่อง ระบบไฟนี้เราไม่โชว์นะครับเปิดสวิตช์กุญแจ อาการเครื่องหลวมเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ผู้รู้ก็ชี้แนะนะครับ ผมไปร้านมาครับว่า อาการผมไปแก้ผมนึกว่าแบตมันหมด ที่ไหนได้ช่างว่าเครื่องหลวมนะครับระบบเซ็นเซอร์ระบบไฟ ช่างก็จัดการแล้ว ตอนนี้ขณะที่เครื่องยนต์มันร้อนนะครับอาการมันเวลาเครื่องยนต์ร้อนมันจะสตาร์ทติดยาก นะครับสตาร์ทติดยากเดี๋ยวผม เพื่อนขี่มาแล้วนะครับเครื่องร้อนๆอยู่ จะสตาร์ทลองดูนะครับ ผมจะทำการบิดสวิตช์กุญแจนะครับพร้อมนะครับ ไม่ติดครับ พอไม่ติดช่างว่าให้ทำการถอดปลั๊กเซ็นเซอร์อุณหภูมิออก แล้วมันจะสตาร์ทติดนะครับไปดูกันเลย ปลั๊ก ตัวนี้มันอยู่ตรงไหน นี่ครับ แบ่งปันนะครับ ปลั๊กตัวนี้จะอยู่ นี่ครับ ที่ วาล์วตาน้ำตรงนี้ก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ที่ตรวจจับความร้อนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ร้อนจัดน้ำมันก็จะฉีดบางนะครับผ่านไปยังที่กล่อง ของเรา นะครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่ง ทีนี้เราก็จะทำการถอดปลั๊กออกมันเครื่องร้อนอยู่ ในรถนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกับ นะครับ เครื่องมือพิเศษ มาแบ่งกันเอาไป มาแล้ว ผมจะถอดปลั๊กออกนะครับ เนี่ย ใช้ครีมนะครับมือเข้าไปท่อน้ำก็ร้อนอยู่ เราจะถอดตรงนี้ออก ครับ ปลั๊กตัวนี้ ถอดออกมาให้มันหลวมๆนะครับแล้วก็ดันเข้า ปึ๊บเนี่ยประมาณนี้พอ หลวมๆ เวลานั้นเราก็ใช้นะครับไฟไม้หรือเหล็ก ดันเข้าไปตอนนี้เราถอดออก มันจะหลอกให้กล่อง ไม่ ให้รู้ว่าเครื่องยนต์มันร้อนอยู่ถอดออกมันจะถือว่าเครื่องยนต์มันเย็นนะครับ มาลองสตาร์ทกันใหม่ สตาร์ทนะครับ ติดแล้วครับเครื่องยนต์ติดแล้วเครื่องยนต์มันจะเร่งขึ้นนะครับเร่งรอบขึ้นเพราะว่ามันจะฉีดหนาขึ้น โอ้โหควันขโมงเลย หลังจากนั้นพอเครื่องยนต์ติดแล้วเราก็ รอบมันจะสูงนะครับผมจะดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ดันนี้เข้าไปเครื่องยนต์ก็เดินเรียบเลยครับ ติดง่าย สาเหตุก็คือเครื่องหลวมนะครับเครื่องหลวมมาก เครื่องหลวมมาก เราต้องหมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบ แต่ก็ใช้งานหนักนะครับ นี่ครับ อายขึ้นเลยครับ มันปกติมันจะไม่มากขนาดนี้ ดูดีๆครับ ถอด ตัววัดระดับน้ำมันเครื่องขึ้น เป็นไอขึ้นมาเลยโอ้โห ประมาณนี้นะครับ การเครื่องหลวมมาก ติดให้แน่น แรงอัดมันเล็ดลอดออกไปแล้วก็จะดันขึ้นมาเป็นไอ นี่คืออาการของ ดีแม็ก อากาศร้อน เครื่องร้อน สตาร์ทติดยาก ถอดปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องออกให้หลวม แล้วสตาร์ทติดง่ายแสดงว่าต้องยกเครื่องละโอเวอร์ฮอลเครื่อง ก็อาการหนักอยู่พอสมควรก็เสียตังค์เยอะ ต้องไปหาช่างผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องยนต์ นะครับก็หมั่นตรวจสอบดูน้ำนะครับ เวลาใช้ก็ ประมาณนี้นะครับดังนั้นก็แบ่งปัน เพื่อนช่างด้วยกันรุ่น มือใหม่นะครับก็เรียนรู้ นะครับช่างผู้รู้เขาก็แนะนำมานะครับเผื่อไปเจอปัญหาอาการอย่างนี้ เราก็จะได้ แก้ไข อาการเครื่องร้อนสตาร์ทติดยากเปลี่ยนแบตใหม่ก็เปลี่ยนแล้วนะ มากินอยู่ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงใต้ถังก็เปลี่ยนมาหมด นะครับ ไล่โอ้โหเขาไล่ ใช้เวลาอยู่ 2-3 วันช่างว่า ผมก็เลยได้ตัวนี้มาก็เลยแบ่งปันนะครับแบ่งปันโมตาดจะให้ พวกเรา นะครับได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนั้นคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ นะครับอากาศร้อนก็หมั่นดูแล นะครับสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของรถด้วย นะครับ วันนี้ก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ